สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 12 นะครับผม กับบรรยากาศของเจ้าเม่นแคระน้อยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็หันตูดมาให้นะครับ กับบรรยากาศร้อยล้านนะครับผม นะครับ ชมวิวครับ ชมวิว ชมวิวครับผม นี่ อาหารนะครับ มีทั้งหนอน มีทั้งจิ้งหรีดนะครับผม อาหารโปรดนะครับ ทำไร มันทำไร คันเหรอ ผมคันเหรอ ทำไร เฮ้ย ทำไรวะ ทำไรวะ ฮะ ดูวิวเหรอ ฮะ ผมดูวิวเหรอ เนี่ย ผมดูวิวเหรอ ตื่น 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 ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วครับ กินไหม กินไหม กินหนอนไหม ผมกินหนอนไหมครับ เด็กผู้ชายครับผม กินหนอนไหมครับ ไม่กินเหรอ กินไหม เจ้านี่ล่ะ ตื่นสายนะเรา โอเคครับผม มันกินอาหารจนเกลี้ยงครับเช้านี้นะครับผม นะครับ ก็ยังไงก็สามหนุ่มสามมุมนะครับผม สามหนุ่มสามมุมนะครับ เอาละ ไอตัวนี้มันดื้อละ อยู่หมวกกันน็อกแล้วครับ มันไปทำอะไรตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ย นี่ขี่มอเตอร์ไซค์กันหมวกกันน็อกเหรอวะ เฮ้ย ออกมาเว้ย ออกมาเร็ว ออกมา ไปทำอะไรตรงนั้น ตกนะวะ ตกนะ เนี่ย ครับผม ให้น้องๆมาดูกินลมชมวิวนะครับผม กับบรรยากาศทางร้านนะครับผม ในส่วนของร้านเรื่องของผม Mr Kai Barber นะครับผม ร้านตัดผมชายจังหวัดพะเยานะครับผม แล้วก็ในส่วนของ NP Coffee นะครับผม แอนด์ Bakery นะครับ ตั้งอยู่จังหวัดพะเยานะครับ กับบรรยากาศหนุ่มหล่อนะครับ หนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวนะครับ หนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวนะครับ ไอ้นี่นะ อันนี้ยังอยู่หมวกกันน็อกอยู่เหรอ ทำอะไร ผมทำอะไรครับ ออกมาได้แล้ว ทำอะไรตรงนั้น สำรวจกลิ่นเหรอ โอ้ เอา กัดหมวกกันน็อกพ่อละ เอาละ เอาเรื่องละ เอาละ ดื้อละ ซนละ โอเคครับผม นี่นะครับ สุดหล่อของผมครับ สุดหล่อ ให้ดูก่อน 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 รอไม่รอ ดูก่อน รอไม่รอ เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนรอรอ โอเคครับผม สวัสดีครับ